ดีครับป้อมไม่ได้นั่นกิน ไก่กับต้มตำอุปลา
กิน มี
แล้วก็ต้มตำ
ตูจีตา
แล้วก็ต้มตำกล้องเด็กนะครับ แล้วนี่ น้องเอ้ยน้องปุ้ม แล้วก็ แล้วก็
มีมี
น้องผู้ผู้หญิงอีกคน
กู
แล้วก็อีกคนนู้นคนนู้นนู้น ดินมันมูเลย เมื่อเรามากินกันนะครับ
วันนี้วันเกิดพี่เนียวน้องเอีย
ครับน้องมกแล้ว
เจ็ดปีเลยนะคะ
แล้วแล้วมองไม่มีตัวไอ้มุกกับยายมี่
น้องไม่เห็นเลยน้อง น้องว่านี่
แล้ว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 ก่อนนะ
นะ
กินนะเลย
กินนะกิน
มองมองไม่
น้องลองกินเอาไหมแป๊บนี่ก่อนนี้ก็กินส้มตำนะคะพี่เนียว
ยายมี่ มุก มุกหนังตรงนี้ได้แต่ตึงเลย
เนี่ยเปิดใจเลยนะ
เปิดพี่ก่อนนี่ไอ้วัน
หนูฟังมั้งจ๊ะ
เอามาค่ะกินน้ำขวด
กับเกา
สไปรโค้กน้ำส้มน้ำแดงมาค่ะ
ซับ กับ แบทแมนแล้วก็สไปเดอร์แมน
เล็กแมน
มุกไปยังเร็ว
นี่นี่มุกหลังนี่มั้ย
วันนี้ก็อยากกินส้มตำกับกาเมียวไป
เอาครับ
คนนี้ไปอยู่กันยังไง
ไม่ได้ตรงไหนอยู่
เดี๋ยวยับยับไปเลย มุกมุกนี่มาตรงนี้
นี่ นายวันจุดรับกู
ฮ่า นี่ว่าชีวิตเนี่ย
นายมาดังหน้าจอเลย
ตรวจตรวจเอาหน้ามีเรื่องยับไปเลย
อ๋อวันนี้ปีนิ้ว
มุกมามาหนัง
เตรียมส้มตำปีนิ้วนะคะปีนิ้วอีกกินส้มตำ
เป็นยับไปเลยเลยลูก
ส้มตำไก่กับข้าวเหนียว อย่างมันคือเดี๋ยววันเย็นเขาจัดเหล่านะคะมันโดนกินอะไรกันคือ
อืมอันนี้จะว่ามันคือ
แล้ว
กินนู่นมากินเนี่ยมั้งนะลูก
แล้ว
แล่ไปได้ไหมอ่ะ
เด็กไม่ได้แล้วจอมจะก็มันคือ
ไปเตี้ยง
มี
มันอะไรอยู่เตี้ยง
เดี๋ยวกูล็อกแต่เดี๋ยวกูล็อกมึงไม่ได้เลยนะ
มีเจโก มีเจโกกู
จอกูว่าลูก
มุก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 ยับยับอันนี้มา
นุ่งไปนั่งมีอยู่ไหม
อ่า
เห็นไหม
ก็แม่แม่บอก เอ๊ะแหละ
มินกินกูกัน
กินน้ำแดง
สวัสดีก้าก่อน สวัสดีก้าเร็ว
ดีค่ะก็ลูก
สวัสดีค่ะ
น้ำมุกกา
น้องมุกค่ะ โอ้น้อยปั่นปืนเนาะ
ชื่อน้ำมุกกา
ปัด อยู่ไว้เลย
อ่า
อุ้มน้องยับไปตรงกลางเลยวันนี้
น้องมุกยับผมไม่รู้
ไปนะพี่พี่ต้องกินน้ำแล้วพี่พี่ไม่ได้สดมา
ยับไปเร็ว ยับไปเลยตรงนี้ตรงนี้ไอ้
ต้มตำน้ำออกนะครับต้มเจ็ดก่อน เจ็ดได้แหละ
น้องยับตรงนี้เลยลูก ยับมายับมาเร็ว เจ้าของเกิด
นี่มู
เงียบไปเลย เออ ไปเลย
น้ำมุกยับเลยลูกยับไปย่างเหมาเลยไป
มัน
อืมไปทางนู้นก็ได้เนี่ยไปตรงนู้นก็ได้ไปอย่างเนี้ย ตัวนั่นไปไหนนี่แล้ว
ยุ่นอยู่ ไอ้นั้นมัน ไม่ได้กินนะครับมันหนึ่งแยก
ตัวน้องได้สี่เดือนแล้ว น้องยังตัวเล็ก อืม
เจ
อยู่นู่นละยับไปเลย
วาย วัน
วันนี้วันเกิดอยากกินส้มตำกินเนี่ย
วันไง อันนี้
อืมตอนนี้
โอ้ยจนแก้วจนแก้วจนแก้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มุก ต้นแก้ว
มันตำมาเลย
อ้าว
ลูกเราเว้ย
มากันพี่น้องทุกคนกินน้ำตำ
เออเออเออ
โกโก้บอกตอนจี อืม จนแก้วจนแก้วจนแก้ว
ไหน จนแก้วจนแก้ว มุกเอาลำกุ้ง
แก้วแก้ว
มุก
มันไม่แรงไงมันรับเลยรับเลย
ไอ้วักไอ้วักมามุกมุกมุก
เอา
เชีย
ว่าวันกับเนี่ยโชคดีมีใจนะครับอย่าเจ็บอย่ากายอย่าหนังชื่อเก่งๆอย่าดื้ออย่าซน
ครับ ครับ
เนี่ย
โอ้
เอ
กดกิน
รู้แล้ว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 
อ เออ
เกียง
Người ta có còn cười rất là
อีลองเหรอมั่ง เก้าเนี่ยอะไรมีเลยอ่ะ
ส้มตำคนดีนะ
นั่นดูจะอย่างแก้ตึก
ดียังดีดี
นะ
ยังอ่ะ
อ๋อนั่นดูอย่างเรา
อืมคนเดียว
ต้องมาบอกคนบ้างมา
อืม
มันมากินได้ไหมแป๊บ กินเลย
ชุบหน่อไม้อะกินบ่อยพี่น้องนะ
เอา กินเลย ร้อยไหม ร้อยไหมคะ หนึ่งวัน หนึ่งวันหนึ่ง นี่วันวันมากกว่าวันวันนิ้ว เอาเรื่องนี้เลย
ไม่รู้ว่าคือแบบ รถไปลูก
ได้
ไม่ได้เดี๋ยวได้อะไรนะเป็ดก็ยังกันได้นะเป็ดอ่อน จ้าเอ้ยจังมันนี่รับเลยมันนี่ไม่มาขอเอ็นมันนี่มันขึ้นไป
ขอบครับ
อ๋อติดใจไม่เลยไหม
กันกินกินแมว
เอาเลย
หมกกินเนี่ย
กินเงี้ยว
เอา
มุกนุ เอาให้มันมุกเลยเอามุกเอาต้องเอาไปเลย หมองนี้มันมุกหมองนี้
ก็เดินมามามาก็เลือกสิ
เรื่องอะไร
ฉันมีอะไรจะมาบอกเธอ เอา อยู่ดีๆก็ร้อง เออฉันทำผู้หญิงดอลลาร์ท้อง
เงี้ยว อ่ะ
ใช่ คือฉันไม่ได้อยากคบกับเขานะฉันอยากคบกับเธอแต่ว่า คือฉัน คือฉัน ก็ต้องรับผิดชอบเขาแต่ฉันยังรักเธออยู่นะฉันขอ
อร่อย
ขอคบสองคนได้ไหม
แต่ มันต้องมี แค่ คนเดียวไม่ใช่หรอ
เธอ เธออย่ายึดติดกับ สังคมนิยมสิ
แล้ว นายจะรักใครมากกว่า
เออฉัน นั่นก็เมียนี่ก็เมียเออฉันให้คำตอบไม่ได้อะ
เดี๋ยว เดี๋ยวว่ารอดนอนที่นี่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกูก็